เฮ้ย
อะไรนะคะเนี่ย
ไม่ต้องพูด
อะไรนะคะเนี่ย เดี๋ยว
ทุกการกระทำทุกการพูดเนี่ยถ่ายไว้หมดละ
เดี๋ยว
มา นั่งฟัง
เดี๋ยวต้องมีการเข้าใจอะไรผิดกันแน่ๆค่ะ
เข้าใจอะไรผิดวันนี้แกไปทำอะไรฮะ
ทำอะไรคะทำอะไร
เป็นฆาตกร ข่าวมันออกข่าวโด่งดังเนี่ยมึงไม่ได้ดูเลยเหรอฮะ
อะไรคะเนี่ย
มานี่กล้องตรงนั้นเฮ้ยมึงถ่ายมันดิ นี่แม่งข่าวดังใหญ่โตเลยเนี่ย
ไอเด็กนั่นเหรอ ก็มันน่ะหลอกให้ฉันไปขโมยข้อสอบอะสิ
ขโมยข้อสอบแล้วทำไมแกจะต้องฆ่ามันด้วยวะฮะ
คนที่ทรยศต่อความรักของคนอื่นอ่ะมันก็ต้องโดนอย่างนั้นทั้งนั้นแหละ
แต่อีนางนั่นมันสารภาพกับฉันนะเว้ยว่ามันไม่ได้ชอบแก หน้าตาเฮ้ยมึงดูดิหน้าตาอีนี่ก็ดีว่ะแทนที่จะได้ผู้ชายหล่อๆจะไปคบกับอีนั่นทำไม
คนอย่างมึงจะไปเข้าใจอะไร คนไม่เคยมีความรักน่ะ
ฆาตกรมันจะต้องไปอยู่ในคุกเนี่ยมึงโดนแน่ ถ้ามึงชอบใช่ไหม สถานหญิงอ่ะเป็นที่ของมึง <laughs> มาไหน มันเป็นในห้องนี้ใช่ไหมมึงลุกมา มึงชี้ตามจุดนี้ว่าทำยังไง
ก็ไอ้ตู้นี่สิมันมีข้อสอบอยู่ก็แค่เอากุญแจมาให้มันแค่นั้นแหละ
โอ้ย ไอเรื่องเล็กๆน้อยๆอีนั่นก็โง่สอบไม่เป็นมึงก็โง่ที่ตัดชีวิตตัวเองแล้วก็ไปอยู่ในคุกโอ้ยกูละสมเพชเวทนาจริงไหนมึงเล่าอย่างละเอียดดิว่าขั้นตอนการฆ่ามันน่ะตรงไหน
เด็กนั่นมันก็สมควรโดนแล้วปะ
มันไม่มีใครสมควร
หลอกใช้คนอื่น
ไม่มีใครได้สมควรอะไร
เราก็แค่เล่นสนุกกัน แถวๆนี้นิดหน่อยเองอะ แต่มันก็ตายตรงนี้นะ เนี่ย
บอกวิธีการทำดิ
มันตายตรงที่แกรวบฉันนั่นแหละ ผมลิขิตเลยว่าไหมล่ะ
มึงนี่มันฆาตกรโรคจิตจริงๆเลย
ไม่จริง
แล้ววิธีการฆ่าแกทำยังไง
เราก็แค่เล่นสนุกกันตรงนี้ใช่ไหมล่ะ
เล่นสนุกอะไรวะหวานล้อมยังไง ฉันไม่เข้าใจว่ะ ฉันไม่เข้าใจความวิปริตของแก
เราก็แค่เล่นสนุกกัน ตามภาษาคนรักเท่านั้นแหละ
อ๋อ
ไม่เคยมีความรักหรือไง
ไม่เคยมีเว้ย
เสร็จแล้วนะ ฉันก็นั่งเข้ามาตรงนี้ใช่ไหม ไอ้เด็กนั่นอ่ะมันก็เสือกเรียกชื่อคนอื่นขึ้นมาสิพลั้งมือไปนิดหน่อยเองอะค่ะ
แล้วอาวุธอยู่ไหนใช้อาวุธอะไร เป็นการก่อเหตุ
อ๋อ ไม่มีหรอก แต่ก็ใช้มือของมันนี่แหละ ฆ่ามัน
โอ้ย กูปวดหัวกับเด็กสมัยนี้จริงๆยุคนี้เจนนี้เป็นอะไรวะกูไม่เข้าใจว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆมึงจะฆ่ากัน เฮ้ยมึงแต่ไอ้น้ำหน้าอย่างเงี้ยอยู่ในคุกหญิงอ่ะ มึงคงจะชอบสะใจมากสินะ <laughs> ลุกขึ้นมา เดินไป จะมีใครมาประกันตัวไหม บอกกับกล้อง น้ำหน้าอย่างนี้จะมีใครมาประกันตัวไหม มีครอบครัวไหมเนี่ยเองฮะ
ไม่พูดสงสัยไม่มี
มีปัญญาเปิดไหม ปัญญาฆ่าคนมีทำไมจะไม่มีปัญญาเปิดวะ มึงเดินลงไปนู่น เฮ้ยมึงตามมันไปดิ รถตำรวจรอเองอยู่ข้างล่าง เดินไป